รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดลำปาง ประจำเดือนมิถุนายน 2566 เศรษฐกิจจังหวัดลำปางในเดือนมิถุนายน 2566 โดยรวมขยายตัวร้อยละ 3.8 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน ขยายตัวในอัตราที่ลดลงจากเดือนก่อนที่ขยายตัวร้อยละ 4.3 สะท้อนจากเครื่องชี้เศรษฐกิจด้านการผลิตและด้านการใช้จ่าย เศรษฐกิจด้านการผลิตขยายตัวร้อยละ 4.4 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน สะท้อนจากดัชนีภาคเกษตรกรรม ขยายตัวร้อยละ 7.2 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน จากปริมาณผลผลิตสับปะรด จากความต้องการของตลาดที่มีอย่างต่อเนื่อง และราคาอยู่ในเกณฑ์ดี ด้านผลผลิตปศุสัตว์เพิ่มขึ้นจากจำนวนสุกร เนื่องจากเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรมีการบริหารจัดการฟาร์มที่ดี ประกอบกับมีการขยายการผลิตเพื่อรองรับความต้องการ การบริโภคที่เพิ่มขึ้นจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ กระบือและไก่ ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการบริโภคภายในประเทศที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม เกษตรกรยังมีความกังวลในเรื่องต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้น ทั้งราคาวัตถุดิบและอาหารสัตว์ ภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ 6.7 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน สะท้อนจากปริมาณหินอุตสาหกรรม หินปูนก่อสร้าง และหินอุตสาหกรรม หินปูนซีเมนต์ ขยายตัวจากปัจจัยการขยายตัว ภาคการก่อสร้าง ทั้งภาครัฐและเอกชน สอดคล้องกับยอดขายวัสดุและอุปกรณ์การก่อสร้าง และพื้นที่ได้รับอนุญาตก่อสร้างรวมที่เพิ่มขึ้น ด้านภาษีมูลค่าเพิ่ม หมวดอุตสาหกรรมขยายตัว จากภาวะการผลิต ภาคอุตสาหกรรมในจังหวัดที่ฟื้นตัว ตามภาวะเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าที่มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้น ภาคบริการขยายตัวร้อยละ 2.4 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน พิจารณาจากภาษีมูลค่าเพิ่ม หมวดโรงแรมและภัตตาคาร หมวดขายส่งขายปลีก และยอดขายสินค้าในห้างสรรพสินค้าในจังหวัดที่เพิ่มขึ้น ตามภาคการท่องเที่ยวปรับตัวดีขึ้น ประกอบกับจังหวัดลำปางมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นอีกปัจจัยที่ช่วยดึงเม็ดเงิน และกระตุ้นการใช้จ่ายในจังหวัดลำปาง เศรษฐกิจด้านการใช้จ่าย ขยายตัวร้อยละ 2.5 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน จากการบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 3.9 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน สะท้อนจากยอดขายรถยนต์เพิ่มขึ้น ซึ่งได้รับปัจจัยหนุนจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศ และภาคการท่องเที่ยวเป็นสำคัญ ขณะที่ภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้รวมหดตัว จากการผันผวนทางเศรษฐกิจที่ยังดำเนินต่อไป รวมทั้งความมั่นใจของผู้บริโภคที่ยังไม่ดีขึ้น การลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 2.6 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน จากสินเชื่อเพื่อการลงทุน ตามการลงทุนเพื่อการผลิตในกลุ่มอุตสาหกรรม และการลงทุนก่อสร้างที่ขยายตัว รวมทั้งแรงหนุนจากความเชื่อมั่นเศรษฐกิจภายในประเทศ และการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว สะท้อนจากพื้นที่อนุญาตก่อสร้างรวม และยอดขายวัสดุและอุปกรณ์ก่อสร้างปรับตัวดีขึ้น การใช้จ่ายภาครัฐ ขยายตัวร้อยละ 1.2 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน พิจารณาจากการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำและรายจ่ายลงทุนของส่วนราชการที่เพิ่มขึ้น จากมาตรการใช้จ่ายเงินภาครัฐ ในการเร่งรัดการเบิกจ่ายเงินให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ด้านรายได้เกษตรกร พบว่าขยายตัวร้อยละ 1.1 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน จากราคาสินค้าเกษตรอยู่ในเกณฑ์ดี เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงร้อยละ 0.3 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน ชะลอตัวต่อเนื่อง จากการชะลอตัวของราคาสินค้าในหมวดอาหาร โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มเนื้อสัตว์ และเครื่องประกอบอาหารที่ราคาปรับลดลง เนื่องจากมีปริมาณออกสู่ตลาดที่เพิ่มขึ้น และมีสต็อกสะสมจากผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ขยายปริมาณการเลี้ยง รวมทั้งการลดลงของราคาน้ำมันเชื้อเพลิง โดยปรับลดลงทั้งน้ำมันในกลุ่มดีเซล แก๊สโซฮอล์และเบนซิน สำหรับการจ้างงานขยายตัวร้อยละ 0.1 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน โดยภาครวมทยอยฟื้นตัวตามภาวะเศรษฐกิจทั้งภาคอุตสาหกรรมและการบริการ